ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 5 กันยายน 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกัน 7 คู่เป็นทางด้านของจอห์นสโตนเพนโทฟี่นะครับเป็นถ้วยบอลถ้วยในอังกฤษนะครับระหว่างทางด้านของทีมจากลีกวันลงไปนะครับคู่แรกครับตีหนึ่งตรงครับเป็นทางด้านของวิมเบิลดันเจอกับทางด้านของสตีฟเนตครับคู่ที่ 2 เป็นฟลีตวู้ด ทาวน์นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของทรานสเมียร์โรเวอร์นะครับแล้วก็ไปกันที่ตีหนึ่งตรงเช่นเดียวกันครับจิลลิ่งแฮมครับเปิดบ้านรับการเยือนของเลย์ตัน โอเรียนท์นะครับตีหนึ่งครึ่งบาร์นสลีย์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของกริมสบี้ ทาวน์ครับแล้วก็ข้ามกันไปตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับโบลตันวันเดอร์เรอร์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของซอลฟอร์ดซิตี้นะครับอีกหนึ่งคู่น่าติดตามครับเป็นทางด้านของพอร์ทเวลครับเปิดบ้านรับการเยือนของครูอเล็กซานดรานะครับคู่สุดท้ายเป็นบริตอโลเวอร์นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเชลแนม7คู่วันนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับน่าลงทุนกันทั้งสิ้นนะครับทั้งหมด7คู่ที่หยิบยกกันขึ้นมานะครับไปสรุปผลเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ VPT เด็ดของเราทำเงินอีกแล้วนะครับเป็นทางด้านของโปเวอร์เซลลี่นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของลูเมซานี่นะครับเหลาร้อยหลาครับให้ต่อที่โปเวอร์เซลลี่ไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับก็จังนับรับตังกันไปแบบเต็มๆครับคู่นี้ก็ไม่ได้กดดันอะไรมากมายครับครึ่งแรกก็นำห่างแล้วนะครับครึ่งหลังมาบวกได้เพิ่มอีกครับทั้งสกอร์สูงทั้งทีเด็ดนะครับสำหรับคู่นี้ก็จังนับรับตังกันไปแบบเต็มๆนะครับวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับพี่ๆท่านไหนท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP ของเรานะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ @ ครับ100RA ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับมาร่วมจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันนะครับใน LINE แอดของเราครับในกลุ่มนี้ก็เริ่มบวกกันแล้วนะครับวันนี้อัดกันมาให้ 7 คู่ครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของสตีฟเนตไปเยือนทางด้านของวิมเบิลดันครับวิมเบิลดันในบ้านคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด 10 นัดวิมเบิลดันชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับเสมอกัน 2 นัดสตีฟเนตชนะได้ 7 นัดนัดล่าสุดเล่นในบ้านของสตีฟเนตในลีก2นะครับสตีฟเนตชนะไป2-1ก่อนหน้านั้นสตีฟเนตมาเยือนก็ชนะได้3-2นะครับวิมเบิลดันชนะได้ในบอลถ้วยนะครับชนะไปถึง 4-0 นัดล่าสุดที่วิมเบิลดันชนะได้นะครับเจอกันไป 10 นัดวิมเบิลดันชนะได้แค่นัดเดียวครับเปิดตลาดไป 10 นัดวิมเบิลดันทำเงินไป 2 ครับเจ๊าไป 1 แพ้ไปถึง 7 นัดสกอร์สูง 8 ครับสกอร์ต่ำ 2 นะครับมาดูทางด้านของผลงานกันบ้างครับวิมเบิลดันนัดล่าสุดไปเยือนนิวพอร์ตเคาน์ตี้ครับในบอลลีก 2 นะครับเสมอไป2-2ก่อนหน้านั้นคาราบาวครับไปเยือนเชลซีทำได้แบบเซอร์ไพรส์ครับเกือบจะเสมอได้นะครับแต่ก็โดนเชลซีเอาชนะไปได้2-1นะครับเสมอกับฟอเรสต์กรีนโรเวอร์ในบ้านครับ1-1ก่อนหน้านั้นชนะมา 2 นัดติดนะครับชนะซัตตันยูไนเต็ดชนะโคเชสเตอร์นะครับ20 นัดสถิติชนะ 7 เสมอ 8 แพ้ 5 เปิดตลาดไป 19 นัดทำเงินได้ถึง 12 นัดครับเจ๊าไป 2 แพ้ไป 5 สกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 ก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่น่าติดตามน่าลงทุนตามนะครับสำหรับวิมเบิลดันนัดหน้าเจอกับสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะครับในลีก 2 ทางด้านของสตีฟเนตบ้างนะครับเลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วนะครับอยู่ใน ลีกวันนะครับนัดล่าสุดไปเยือนเลตันโอเรียนชนะมาได้ถึง 3-0 ครับก่อนหน้านั้นเสมอกับเอ็กเซลสเตอร์ไป1-1ครับในลีกคัพแล้วก็แพ้จุดโทษไปอย่างน่าเสียดายนะครับนัดนี้มาแก้มือนะครับในบอลถ้วยกันอีกเช่นเคยครับสถิติ 20 นัดของสตีฟเนตนะครับชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 3 เปิดตลาดไป 17 นัดทำเงินได้ 10 เจ้าไป 2 แพ้ไป 5 สกอร์สูง 6 สกอร์ต่ำ 14 นะครับเหนียวทีเดียวนะครับสำหรับสตีฟเนตไม่ว่าจะเป็นกองหน้าหรือกองหลังนะครับนัดหน้าเจอกับคาสไลในบ้านนะครับคู่นี้ไปดูราคากันก่อนนะครับเป็นทางด้านของสตีฟเนตครับเปิดราคามาที่ราคาปปครับน้ำล้นทางด้านของวิมเบิลดันเป็นรองที่น้ำบวก10ครับบอลถ้วยแบบนี้ในบ้านก็ถือว่าน่าลงทุนนะครับสำหรับวิมเบิลดันหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเกียร์หลังไม่ค่อยจะมีครับเกียร์ถอยชำรุดเดินบุกอย่างเดียวนะครับทางด้านของสตีฟเน็ตช่วงหลังนี่เล่นแบบรัดกุมนะครับเน้นสกอร์เน้นผลมากกว่านะครับแล้วก็เปิดราคามาค่อนข้างที่จะฝืดทีเดียวนะครับไม่ขาดก็ยังเชื่อว่านัดนี้เนี่ยทางด้านของวิมเบิลดันในบ้านน่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์นะครับราคาปปก็น่าจะกินหูมาได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่วิมเบิลดันครับราคาปปน้ำบวก10ครับสวยๆครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของฟลีตวูดทาวน์เปิดบ้านรับการเยือนของทรานสเมียร์โรเวอร์นะครับคู่นี้เจอกันมา2นัดล่าสุดครับเป็นทางด้านของฟลีตวูดทาวน์ชนะได้ในบ้านเนี่ย 2-1 ไปเยือนชนะได้ 2-0 นะครับในการอุ่นเครื่องบอลถ้วยเจอกันก็เป็นทางด้านของฟลีตวูดนะครับเอาชนะไป2-1 นัดนี้เล่นในบ้านอีกต่างหากแต่ผลงานตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับฟลีตวูดทาวน์ยังไม่ชนะใครนะครับ2 3 นัด 4 นัดด้วยซ้ำนะครับล่าสุดเนี่ยแพ้รวดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ชาตันแอตเลติกไป 2-1 ก่อนหน้านั้นแพ้ชูวิรี่ครับ1-0ครับแพ้ดาร์บี้เคาน์ตี้ 1-0 เช่นกันนะครับเปิดฤดูกาลมายิงไม่ค่อยได้เลยนะครับสำหรับทางด้านของฟลีตวูดทาวน์สถิติ 20 นัดชนะได้แค่ 5 นัดครับเสมอ 5 แพ้ถึง 10 นัดเปิดตลาดไป 19 นัดทำเงินไป 8 เจ้าไป 1 แพ้ไป 10 สกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 นะครับทางด้านของทรานสเมียร์โรเวอร์บ้างครับทีมจากลีก 2 นะครับทางด้านของฟลีตวูดเนี่ยจากลีกวันนะครับทางด้านของทรานสเมียร์โรเวอร์ก็ไม่น้อยหน้าครับฟอร์มเนี่ยยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับเล็กซ์แฮมไป1-0 ก่อนหน้านั้นในบอลถ้วยครับคาราบาวคัพแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป 2-0 ไปเยือนน็อตเคาน์ตี้ก็แพ้ 2-1 นะครับเปิดบ้านแพ้ซอลฟอร์ดซิตี้ไป3-4 เลยนะครับยิงได้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวแต่ก็เสียเยอะพอสมควรนะครับสถิติ 20 นัดชนะได้แค่ 3 นัดครับเสมอไป 6 แพ้ไป 11 สกอร์สูง 7 สกอร์ต่ำ 13 ครับเปิดตลาดไป 17 นัดทำเงินได้แค่ 6 นัดเจ้าไปแค่ 1 ครับแพ้ถึง 10 นัดนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของฟลีตวูดทาวน์ครับเปิดราคามาค่อนข้างที่จะแข็งทีเดียวครับอยู่ที่ครึ่งลูกน้ำลบ10น่าลงทุนทีเดียวนะครับสกอร์สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งน้ำขาวทรานสเมียร์โรเวอร์ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับในช่วงหลังไม่ว่าจะเป็นนัดไหนนะครับเสียค่อนข้างที่จะง่ายครับเกมรับค่อนข้างที่จะหลวมทางด้านของฟลีตวูดได้เปรียบนะครับที่เล่นในบ้านแล้วก็ต่อขาดมาแบบนี้ก็น่าลงทุนเลยครับให้ต่อที่ฟลีตวูดทาวน์ครับราคาครึ่งลูกครับในคู่นี้ครับไปต่อกันที่คู่ที่3ครับเป็นทางด้านของจิลลิ่งแฮมครับเปิดบ้านรับการเยือนของเลตันโอเรียนนะครับเจอกันทีไรครับบ้านใครบ้านมันนะครับ 4 นัดล่าสุดเป็นทางด้านของจิลลิงแฮมในบ้านนัดล่าสุดชนะไป 2-0 ก่อนหน้านั้นเลตันโอเรียนชนะไปนะครับ2-0นะครับในบ้านนะครับที่เหลือก็เป็นนัดอุ่นเครื่องครับเจอกันในลีกวันนี่ก็เป็นก็บ้านใครบ้านมันเช่นกันนะครับทีมเยือนก็ยิงไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะครับคู่นี้เจอมา 10 นัดจิลลิงแฮมชนะไป 4 เสมอ 1โอเลตันโอเรียนชนะไป 5 ครับเปิดตลาดไป 9 นัดจิลลิงแฮมทำเงินไป 5 นัดครับเลตันโอเรียนทำเงินไป 4 นัดคู่นี้เนี่ยเท่าๆกันเลยนะครับสกอร์สูง 4 สกอร์ต่ำ 6 นะครับผลงานบ้างครับจิลลิงแฮม 2 นัดล่าสุดแพ้รวดนะครับนัดล่าสุดไปเยือนกริมสบี้ทาวน์แพ้ 2-0 ก่อนหน้านั้นไปเยือนลูตันทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับเกือบชนะด้วยซ้ำนะครับแต่ก็มาพลาดท่าแพ้ไป3-2 ในคาราบาวครับในบอลลีกเนี่ยแพ้โคเชสเตอร์ครับบอลลีกแพ้มา 2 นัดติดแล้วที่เหลือเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลเนี่ยเก็บ 3 แต้มได้มาต่อเนื่องนะครับช่วงหลังเนี่ยฟอร์มหลุดนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 10 เสมอ 1 แพ้ 9 เปิดตลาดไป 16 นัดทำเงินไป 10 เจ๊าไป 1 แพ้ไป 5 ครับสกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 มาดูทางด้านของเลตันโอเลียนบ้างนะครับนัดล่าสุดแพ้กับสตีฟเนตครับ3-0 ก่อนหน้านั้นในบ้านครับผลงานดีนะครับชนะเคมบริดจ์ยูไนเต็ดไป 2-0 เสมอแบ็กพูลนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมากว่าจะตั้งไข่ได้นี่ก็โอ้โหนานทีเดียวนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 11 ครับเปิดตลาดไป 17 นัดทำเงินไป 5 แพ้ไปถึง 12 นัดครับสกอร์สูง 8 สกอร์ต่ำ 12 นะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของจีลิงแฮมนะครับเปิดราคามาสวยเลย ราคาอยู่ที่ราคาปปครับน้ำลบ 10 เกือบเต็มนะครับ 0.7 0.97 สกอร์สูงอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งน้ำลบ 10 เลตันโอเลียนถึงแม้ว่าจะเป็นบอลที่ลีกสูงกว่านะครับแต่วันนี้มาเยือนเป็นรองนะครับทางด้านของแฮนดี้แคปเนี่ยให้จิลลิงแฮมเหนือกว่านะครับเล่นในบ้านด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นทีมลีกล่างกว่าเลตันโอเลียนนะครับคู่นี้ยังเชื่อว่าพอๆกันเลยครับแต่เจอกันทีไรเนี่ยก็บ้านใครบ้านมันนะครับแต่จิลลิงแฮมเปิดราคามาเนี่ยมันไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ครับอยู่ที่ราคาปอๆเลยนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าจิลลิงแฮมนัดนี้เนี่ยบูแน่นอนครับเลตันโอเลียนก็ค่อนข้างที่จะหลวมนะครับก็ยังเชื่อว่าจิลลิงแฮมครับเอาหูเข้าแลกน่าจะดีกว่าครับให้ต่อที่จิลลิงแฮมครับราคาปปหรือราคาเสมอนะครับจังหนับรับตังกันอีกหนึ่งคู่ครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของบาร์นสลีย์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของกริมสบี้ทาวน์นะครับคู่นี้เจอกันมาแต่บอลอุ่นเครื่องนะครับก็บ้านใครบ้านมันนะครับกริมสบี้ทาวน์นัดล่าสุดชนะไปตั้งแต่ฤดูกาลปี 2017 นู่นเลยนะครับ2-1 ก่อนหน้านั้นในบ้านของบาร์นสลีย์ย้อนไปฤดูกาลปี 2011 ครับชนะไป5-1 ก็ค่อนข้างที่จะนานทีเดียวนะครับสถิตินี้ก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับไปดูผลงานกันต่อเลยนะครับบาร์นสลีย์ก่อนนะครับในลีกวันเนี่ยชนะมา 2 นัดติดแล้วนะครับยิงได้ 4 ประตูเก็บคลีนชีทได้ทั้ง 2 นัดฟอร์มโหดมากนะครับนัดล่าสุดชนะเชลแนมไป 2-0 ก่อนหน้านั้นชนะวีแกนแอตเลติกไป 2-0 ในบ้านครับก่อนหน้านั้นแพ้ 2 นัดติดนะครับแพ้ออฟฟอร์ดกับปีเตอร์โบโรไป 3-1 สกอร์เดียวกันเลยเปิดสถิติมา 20 นัดบาร์นสลีย์ชนะไป 9 ครับเสมอ 5 แพ้ 6 เปิดตลาดไป 16 นัดทำเงินไป 7 เจ้าไป 1 แพ้ไป 8 ครับสกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 ทางด้านของกิมสบี้ทาวน์บ้างครับถึงแม้ว่าจะเป็น ลีกล่างกว่านะครับแต่ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับนัดล่าสุดชนะจิลลิ่งแฮมมานะครับ 2-0 ก่อนหน้านั้นเจอกับทางด้านของแมนซิตี้ U21 นะครับเสมอไป2-2 แล้วก็โดนจุดโทษแพ้ไปในลีกเนี่ยก็เก็บคะแนนได้ต่อเนื่องครับช่วงหลังหลังจากที่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยมีแพ้2นัดติดทั้งบอลถ้วยแล้วก็บอลลีกนะครับเปิดลีกมาเพิ่งแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นกิมสบี้ทาวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่น่าตามในลีก2นะครับสถิติ 20 นัดครับชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 7 เปิดตลาดไป 18 นัดทำเงินได้ถึง 10 นัดครับแพ้ไป 8 สกอร์สูง 6 สกอร์ต่ำ 14 ครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของบาร์นสลีย์ครับเปิดราคามาขาดทีเดียวนะครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกครับน้ำล้นทางด้านของกิมสบี้ทาวอยู่ที่น้ำบวก 10ครับสกอร์สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งน้ำขาวทางด้านของบาร์นสลีย์ครับเหนือกว่าก็จริงครับแต่ไปย้อนดูกริมสบี้ทาวน์แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวนะครับสำหรับเกมรุกรวมถึงทางด้านของเกมรับนะครับบอลถ้วยนัดเดียวรู้เรื่องแบบนี้เน้นรับแล้วก็รอโต้กลับก็อาจจะมียุบมีย้วยบ้างครับบาร์นสลีย์แต่เปิดราคามาสวยทีเดียวน่าลงทุนแบบนี้ก็น่าจะจับตาจับจ้องจับจองไว้นะครับสำหรับบาร์นสลีย์วันนี้ให้ต่อที่เจ้าบ้านครับบาร์นสลีย์ครับน่าจะเก็บชัยชนะได้ใน 90 นาทีครับครึ่งควบลูกครับน้ำล้นๆครับผมไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของโบตันครับวันนี้เจอกับทางด้านของซอลฟอร์สอยู่ในซอลฟอร์สซิตี้นะครับเจอกันมาทั้งหมด4นัดครับโบตันชนะรวดครับนัดล่าสุดอุ่นเครื่องโบตันชนะไป 2-1 ก่อนหน้านั้นเจอกันในบอลถ้วยคาราบาวคัพครับโบตันชนะไป5-1ในฤดูกาลที่แล้วนะครับที่เหลือก็เจอกันตั้งแต่ลีกทูเลยครับโบตันชนะได้ 1-0 แล้วก็ 2-0 ทั้งไปและกลับด้วยนะครับผลงานของโบตันบ้างนะครับขยับขึ้นมาอยู่ลีกวันนะครับนัดล่าสุดนี่เอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ไป2-1 ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้มิดเดิลสโบรครับในคาราบาวคัพไป 3-1 เสมอเลตันโอเรียนครับมีแพ้ให้เห็นอยู่บ้างครับโบตันในบ้านเนี่ยแพ้ให้กับวีแกนแอตแลนติกไปถึง 4-0 นะครับค่อนข้างที่จะพลิกเยอะทีเดียวครับในนัดนั้นสถิติ 20 นัดครับชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ 4 เปิดตลาดไป 17 นัดทำเงินไป 10 ครับแพ้ไป 7 สกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับทางด้านของโบตันก็ผลงานค่อนข้างที่จะดีครับอาจจะเน้นเลื่อนชั้นในฤดูกาลเดียวแหละครับสำหรับโบตันในฤดูกาลนี้น่าจับตาทีเดียวนะครับทางด้านของซอลฟอร์ดซิตี้บ้างนะครับนัดล่าสุดไปเยือนมอร์แคมป์ครับในลีก2นะครับแพ้ไป 1-0 ก่อนหน้านั้นเจอกับลีดยูไนเต็ดครับเอาชนะจุดโทษไปได้นะครับในคาราบาวครับยังอยู่ในเส้นทางอยู่นะครับในลีก2นี่ก็มีทั้งแพ้ทั้งชนะทั้งเสมอนะครับเก็บคะแนนได้ต่อเนื่องพอสมควรนะครับอยู่ในกลางตารางสถิติ 20 นัดครับชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 8 เปิดตลาดไป 17 นัดทำเงินได้ 10 นัดครับแพ้ไป 7 สกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 นะครับก็ถือว่ายังเป็นบอลทำเงินอยู่นะครับสำหรับทางด้านของซอลฟอร์ดซิตี้ครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของโบตันครับเปิดราคามาน่าลงทุนเลยนะครับรถแห่น่าจะเต็มเลยครับวันนี้ครับโบตันวันเดอเรอร์เปิดราคาที่ครึ่งควบลูกครับน้ำขาวสกอร์สูงที่2ลูกครึ่งครับ2ลูกครึ่งควบ3ครับน้ำล้นทางด้านของเหล่าร้ายหลายังมองว่าโบตันยังเหนือกว่าครับเล่นในบ้านด้วยครับซอลฟอร์ดนี่ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงวันไหนฟอร์มดีเนี่ยเรียกกันว่า ยิงยังไงก็ไม่เข้าครับเหมือนมีอะไรมาอุดไว้นะครับแต่ทางด้านของโบตันวันเดอเรอร์วันนี้ก็ต้องมาดูครับว่าจะเจาะเข้าซอลฟอร์ดได้หรือไม่ครับแต่ก็ยังเชื่อว่าโบตันวันเดอเรอร์ครับ90 นาทีน่าจะเก็บชัยชนะได้ให้ต่อที่โบตันครับราคาครึ่งควบลูกน้ำขาวๆสวยๆครับคู่นี้ครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของพอร์ตเวลครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของครูอเล็กซานดรานะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดในคาราบาวคัพเลยนะครับเพิ่งเตะกันไปด้วยนะครับเสมอกันไป0-0นะครับก่อนหน้านั้นพอร์ตเวลไปเยือนชนะได้ 1-0 ครับฤดูกาลปี 2019 นู่นเลยนะครับเจอกันมา 10 นัดพอร์ตเวลชนะไป 5 ครับเสมอ 3 ครูอเล็กซานดราชนะได้แค่ 2 นัดครับค่อนข้างที่จะแพ้ทางทีเดียวครับเปิดตลาดไป 10 นัดพอร์ตเวลทำเงินได้ 5 ครับเจ้าไป 2 ครูอเล็กซานดราทำเงินไป 3 นัดสกอร์สูง 3 สกอร์ต่ำ7นะครับไม่ค่อยจะยิงกันเท่าไหร่ครับคู่นี้จบส่วนมากก็จบ 1-0 แหละครับมาดูทางด้านของสถิติกันบ้างครับพอร์ตเวลนัดล่าสุดไปเยือนออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับชนะมาได้2-1 ก่อนหน้านั้นนะครับเอาชนะจุดโทษครูอเล็กซานดรามาได้ในเวลานี้เสมอกัน 0-0 นะครับยิงจุดโทษก็ไม่ค่อยจะแม่นกันเท่าไหร่ครับพอร์ตเวลชนะแค่2-0 เท่านั้นยิงเข้าแค่ 2 ลูกนะครับชนะเลยนะครับทางด้านของพอร์ตเวลในลีกนะครับเก็บชัยชนะมาได้ต่อเนื่องหลังจากที่เปิดฤดูกาลแพ้บาร์นสลีย์ครับ 7-0 เท่านั้นเองครับที่เหลือก็เก็บคะแนนเก็บ 3 แต้มได้ต่อเนื่องนะครับผลงาน 20 นัดครับชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 8 เปิดตลาดไป 17 นัดทำเงินไป 9 แพ้ไป 8 ครับสกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 คู่นี้ให้สกอร์ต่ำดีกว่านะครับทางด้านของครูเล็กซานดราบ้างครับนัดล่าสุดฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับเอาชนะมิลตันคีดอนไป3-1 ก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้กับพอร์ตเวลในการดวลจุดโทษแหละครับในคาราบาวคัพนะครับวันนี้ก็ต้องมาชำระแค้นกันหรือจะโดนย้ำแค้นอีกทีหนึ่งครับที่เหลือบอลในลีกเนี่ยครูเล็กซานดราแพ้เบรนท์ฟอร์ดไปแบรดฟอร์ดนะครับแพ้แบรดฟอร์ดไป 1-0 นะครับในการไปเยือนเล่นในบ้านก็เก็บคะแนนได้ต่อเนื่องนะครับเพิ่งจะมาแพ้นัดแรกของฤดูกาลเองนะครับครูเล็กซานดราผลงาน 20 นัดครับเปิดมาเนี่ยชนะ 8 นัดเสมอถึง 7 นัดครับจอมเสมอทีเดียวแพ้ไป 5 นัดเปิดราคาแฮนดิแคปมาครับ15 นัดทำเงินได้ถึง 11 นัดนะครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 3 นัดเท่านั้นเองเป็นบอลทำเงินในบอลรองบอลต่อด้วยซ้ำนะครับทางด้านของครูเล็กซานดราทำเงินได้ต่อเนื่องครับสกอร์สูง 14 ครับสกอร์ต่ำ 6 นะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของพอร์ตเวลครับเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกครับน้ำลบ10สกอร์สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3น้ำลบ10เช่นกันนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเสมอ 0-0 นะครับก็ยังพอรู้ไส้รู้พุงกันบ้างครับว่าวันนี้เนี่ยผลจะเป็นยังไงนะครับในนัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของพอร์ตเวลนะครับเปิดราคาไปที่ครึ่งลูกนะครับก็ยังโดนไปนะครับแต่นัดนี้เนี่ยเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับน้ำลบ10ด้วยออกได้3หน้าเลยนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่านัดนี้เนี่ยครูเล็กซานดราครับน่าจะมีทีเด็ดที่ขาดเพื่อที่จะรับมือกับทางด้านของพอร์ตเวลอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตเสี่ยงรองไปที่ ครูเล็กซานด้าครับเอาหูเข้าแลกอีกข้างนึงครับในราคาครึ่งควบลูกครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับบริตอสโรเวอร์ครับวันนี้เปิดบ้านรับเกมเยือนของเชลแนมนะครับคู่นี้เจอกันมา3นัดล่าสุดเป็นบริตอโรเวอร์ครับเอาชนะได้ทั้งหมด3นัด2นัดล่าสุดสกอร์สูงนะครับยิงเกิน3ลูกเจอกัน10นัดบริตอโรเวอร์ชนะไป6ครับเจ้ากันไป1นัดเชลแนมชนะได้3นัดก็ย้อนไปฤดูกาลปี 2014-2015 ก็เป็นการอุ่นเครื่องครับเจอกันแบบทางการเนี่ยเสร็จบริตอโรเวอร์ตลอดนะครับ9นัดเปิดแฮนดี้แคปมาครับบริตอโรเวอร์ทำเงินได้ถึง7นัดครับเชลแนมทำเงินได้2นัดสกอร์สูง5สกอร์ต่ำ5นะครับมาดูสถิติกันบ้างครับบิตอโรเวอร์ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับอยู่ลีกวันนะครับยังไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไหร่ในทีมนัดล่าสุดเสมอลินคอนไป 1-1 ก่อนหน้านั้นแพ้วีคอมไป 2-1 ครับในบ้านนะครับไปเยือนแคมบริดจ์ยูไนเต็ดก็แพ้ไป 2-0 ชนะเนี่ยชนะชาตันนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเพิ่งชนะนัดเดียวเท่านั้นนะครับแพ้อิปสวิชในบอลถ้วยนะครับแล้วก็เสมอพอร์ตสมัตสถิติ 20 นัดชนะ 6 ครับเสมอ 5 แพ้ 9 เปิดตลาดไป 16 นัดทำเงินได้ 8 ครับแพ้ไป 8 ยังเท่าตัวอยู่สกอร์สูง 6 สกอร์ต่ำ 14 ครับมาดูทางด้านของเชลแนมบ้างนะครับพอๆกันเลยครับฟอร์มนะครับ2นัดล่าสุดแพ้ในบ้านคาบ้านไป 2 นัดนะครับแพ้บาร์นสลีย์ไป 2-0 นัดล่าสุดก่อนหน้านั้นแพ้นอตแฮมตันไป 1-0 ไปเยือนพอร์ตมัธยันเสมอได้ 0-0 นะครับ3นัด 4 นัดไม่ยิงเลยนะครับล่าสุดนะครับก่อนหน้านั้นก็ไม่ยิงนะครับบอลถ้วยเจอเบอร์มิงแฮมก็โดนไป 2-0 นะครับสุดท้ายเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ยิงประตูเลยนะครับสำหรับเชลแนมสถิติ 20 นัดชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 8 ครับเปิดตลาดไป 19 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 1 แพ้ไป 9 สกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 นะครับที่สกอร์สูงก็ฝั่งตรงข้ามนะครับยิงเขาเลยครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้เป็นทางด้านของบริตอโรเวอร์นะครับเปิดราคามาที่ครึ่งครบลูกครับน้ำ-10น่าลงทุนทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะฟอร์มไม่ค่อยดีแต่เจอกันทีไรก็เป็นบิตอโรเวอร์ครับเอาชนะไปได้ตลอดแต่ช่วงนี้ทางด้านของบิตอโรเวอร์ครับฟอร์มไม่ค่อยดีก็อาจจะฝืดกันหน่อยอาจจะแค่เฉือนชนะเท่านั้นเล่นในบ้านเจอกับเชลแนนบอลไม่มีเท้าครับยังยิงไม่ได้ตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้น่าลงทุนมากครับในราคาครึ่งคุบลูกสำหรับเจ้าบ้านอย่างบริตอโรเวอร์นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้ต่อที่บริตอโรเวอร์ครับเน้นๆไปที่ครึ่งควมลูกครับน้ำ-10สวยๆครับจังหนับรับตังกันครบ7คู่นะครับวันนี้ไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกครับวิมเบิลดันเจอกับสตีฟเนตคู่นี้ทางด้านของสตีฟเนตถือว่าเหนือกว่านะครับมาเยือนแล้วก็เปิดราคาต่อมาที่ราคาปปวิมเบิลดันในบ้านถึงแม้ว่าจะฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงแต่เล่นในบ้านยังไงก็ยังไว้ใจได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่วิมเบิลดันครับราคาปปครับคู่2ครับฟลีตวูดทาวน์กับทานสเมียโรเวอร์นะครับคู่นี้ออกได้3หน้าแต่ทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยอิงไว้ก่อนละกันนะครับฟลีตวูดทาวน์ฟอร์มในบ้านก็ยังพอไว้วางใจได้เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ฟลีตวูดทาวน์ครับราคาครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกนะครับคู่ต่อไปครับจิลลิ่งแฮมกับเลตันโอเลียนนะครับเป็นทางด้านของเลตันโอเลียนเป็น รองนะครับจิลลิ่งแฮมเปิดปอปอมาเลยนะครับหลังจากที่ตอนเช้าเนี่ยเปิดราคาเสมอมานะครับขยับขึ้นมาอยู่ที่ปอปอเลตันโอเรียนลีกเหนือกว่านะครับแต่ฟอร์มไม่ค่อยดีเอาเท่าไหร่เลยนะครับจิลลิ่งแฮมด้วยซ้ำครับถึงแม้ว่าช่วงหลังจะฟอร์มไม่ดีแต่เล่นในบ้านก็ยังไว้ใจได้ก็ให้ต่อที่จิลลิ่งแฮมครับราคาเสมอหรือราคาปอปอครับคู่ต่อไปครับบาร์นสลีย์กับกริมสบี้ทาวน์นะครับคู่นี้ค่อนข้างที่จะเอกฉันท์พอสมควรนะครับสำหรับทางด้านของบาร์นสลีย์ในบ้านถ้าแพ้นี่ก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วนะครับวันนี้ไม่น่าจะแพ้นะครับกริมสบี้ทาวน์ช่วงหลังฟอร์มค่อนข้างที่จะ drop ไปพอสมควรนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้ครับบาร์นสลีย์น่าจะเอาชนะไปได้ใน 90 นาทีเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่บาร์นสลีย์ครับราคาครึ่งลูกนะครับคู่ต่อไปครับโบตันวันเดอร์เรอร์นะครับเจอกับทางด้านของซอลฟอร์ดซิตี้นะครับโบตันเล่นในบ้านนะครับก็ถ้าแพ้ก็อย่างที่บอกเลยครับน่าจะพับเก็บกันไว้ไกลเลยแหละครับสำหรับโบตันนัดนี้นะครับยังเชื่อว่าทางด้านของโบตันครับน่าจะเฉือนเอาชนะไปได้นะครับถึงแม้ว่าจะยากหน่อยนะครับพอสมควรทีเดียวนะครับให้ต่อที่โบตันครับคู่นี้ครึ่งควบลูกขอหูสักข้างหนึ่งครับคู่ต่อไปครับพอร์ตเวลกับครูอเล็กซานดรานะครับพอร์ตเวลเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกอีกเช่นกันนะครับพอร์ตเวลช่วงหลังถึงแม้ว่าฟอร์มจะดีครับแต่เจอครูอเล็กซานดราทีไรเนี่ยครูอเล็กซานดราทำเงินได้ดีกว่านะครับก็ยังเชื่อว่าครูเล็กซานดราวันนี้ไม่น่าจะแพ้ใน 90 นาทีนะครับหลังจากที่เจอกันมานัดล่าสุดเสมอกันไปนะครับคู่นี้ให้รองที่ครูเล็กซานดราครับราคาครึ่งควบลูกครับน่าจะถอนแขนได้ครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของบริตอโรเวอร์ครับเจอกับเชลแนมนะครับบริตอโรเวอร์ในบ้านครับเปิดราคามาไม่แพงมากนะครับน้ำสวยด้วยนะครับค่อนข้างที่จะล่อตาล่อใจรถแห่พอสมควรนะครับเชลแนมไม่ยิงเลยครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับยังยิงไม่ได้นะครับทางด้านของบริตอโรเวอร์นัดนี้ถ้าโดนยิงเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดแล้วครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่บริตอโรเวอร์ครับราคาครึ่งควบลูกครับจังหนับรับตังกันครบ7คู่ครับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาในช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลานะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางครับสำหรับพี่ๆท่านนักลงทุนนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมรับทรรศนะรวมถึงทีเด็ด VP ของเราครับมีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปแต่กันแบบนี้วันเว้นวันวันทุกวันนะครับจังหนับรับตังกันทุกวันเต็มกระเป๋ากันทุกวันนะครับสำหรับช่องทางของ LINE แอดของเรานะครับที่ @ ครับ100RA ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเริ่มเดือนใหม่แบบนี้ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณมากๆครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ